When I think about the way we used
สวัสดีครับ ผม 7CAT นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงอาชีพ Alchemist กันบ้างนะครับ ขอมากันเยอะเลย โดยอาชีพนี้เป็นคลาส 2-2 ของอาชีพ Merchant สายการเล่นของผมผมจะแบ่งออกเป็นแค่ 2 สายก็พอนะครับ ก็คือสายบู๊แล้วก็สายทำยา เพราะโดยปกติแล้วนะครับ High Class ของอาชีพนี้จะเน้นไปที่ปาขวดใส่บอส guild war เก็บเลเวล ซึ่งในระบบ war นะครับเพิ่มเติมมาก็คือโยนสลิม แล้วก็วางไฟ แต่หลักๆก็คือเขาเนี่ยเอาไว้ทำ damage หนักหน่วงใส่ Lord Knight หรือ Paladin ที่มีค่าวิสูงๆเกราะหนักๆ แต่ใน Alchemist นะครับ skill ปาขวด ถ้าคุณเอาไปใช้เก็บเลเวลมันก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับ ส่วนวางไฟถ้าเอาไปใช้เก็บเลเวลก็จะเปลืองมาก โดย skill ปาขวดเขาจะเรียกกันว่าปากดเป็นปาน้ำกรด skill นี้จะสร้าง damage ไม่คิดพลังป้องกัน มีผลทำให้ศัตรูเลือดออก และก็เกราะแตกที่เลเวล5เนี่ยโอกาสพังเกราะอยู่ที่ 13%โอกาสเลือดออกอยู่ที่ 15%ผู้เล่นสามารถใช้ในการเก็บเลเวลก็ได้ แต่การโจมตีนะครับจะมีค่าฮิตออกมาแค่ 1 ฮิตเท่านั้น ถ้าคุณจะใช้บ่อยๆ มันอาจจะเปลืองมากเลยนะ แต่ monster ที่ drop วัตถุดิบก็ไม่โหดนะครับ และก็ drop ง่ายๆจากหมาเน่า ในพีระมิดใต้ดินชั้นที่ 1 หรือ map วัว ส่วนมากผู้เล่นจะเอาไว้ใช้ใน guild war เอาไว้ใช้กับ Knight ถึกๆเพราะมันไม่สนพลังป้องกัน อีกหนึ่ง skill นะครับก็คือ skill ปาไฟใส่พื้น skill นี้ไม่สามารถโยนยัดตัวได้จำเป็นที่จะต้องโยนใส่พื้นแล้วก็ลากมอนเข้ามานะฮะ ที่เลเวล5เนี่ย damage ออก 200%มีโอกาสทำให้อาวุธเสียหาย 5%เป็น skill ที่ใช้ในการเก็บเลเวลได้ดีนะครับ แต่มันก็จะเปลืองมาก เพราะยาเนี้ยมันแพง เราจำเป็นต้องผลิตแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็มาทำยานี้นะครับ โดย skill เนี้ยมันเป็น skill ธาตุไฟ การโจมตีของมันอยู่ที่ 3x3 ช่อง โจมตีได้หลายฮิต ทั้ง 2 skill นี้นะครับ มีค่าพลังโจมตีหลักอยู่ที่ STR แล้วก็ค่า INT รองมาก็ให้เลือกอัพ DEX หรือค่า Luck ถ้าคุณอยากให้ skill แรงอีกนิดนึงก็ใส่ค่า Luck เพิ่มไป ถ้าอยากร่ายเร็วก็ใส่ค่า DEX ไปนะฮะ การอัพแบบนี้จะใช้ใน guild war หรือ PVP นะครับ ไม่เน้นการสร้างไอเทมขาย เพราะค่า DEX และก็ค่า Luck ของเราเนี่ยมันน้อยเกินไป มันจะไม่คุ้มในการผลิตยานะครับ ถ้าผู้เล่นอยากเล่นเป็นสายทำยา ก็ให้ลงค่า DEX และก็ค่า Luck ให้สูง คล้ายๆกับอาชีพ Blacksmith สายตีบวก ส่วนในเรื่อง skill ก็ให้ผู้เล่นอัพ Learning Potion และก็ Pharmacy ให้เต็ม 10 เลยนะฮะ เพราะการเปลี่ยนอาชีพของ Alchemist มาเนี่ย โอกาสสร้างยาของเราจะติดลบอยู่ที่ 30%ก่อนนะครับ ดังนั้นให้ผู้เล่นอัพ Pharmacy ให้เต็มก่อน การติดลบของเรามันก็จะหายไป โดยที่ Learning Potion เนี่ยที่เลเวล10 เพิ่มการฟื้นฟู Potion 50%เพิ่มโอกาสการสำเร็จในการสร้าง 10%ส่วน Pharmacy นะครับจะอยู่ที่ 30% ในที่เลเวล10 รวมถึงค่า DEX และก็ค่า Luck ที่สูง ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างยาสำเร็จมากขึ้น
What I've done now that we're apart. When I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. When I think The way we used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so much.
skill โยน potion นะครับผู้เล่นสามารถโยนใส่เพื่อนหรือตัวเราเองได้ ยิ่งเลเวลสูงๆนะฮะเราก็สามารถโยนใส่เพื่อนได้แรงขึ้น การที่มันเพิ่มโบนัสการฟื้นฟูเนี่ยมันก็มีผลกับ skill นี้ด้วย ค่า INT ค่า VIT ของเพื่อนนะฮะมันก็จะทำให้เราโยนแรงมากขึ้น มีผลแค่ VIT และก็ INT ของเป้าหมายเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับ VIT หรือ INT ของเรานะครับ
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better.
การอัพสายเนี้ยผู้เล่นสามารถอัพแบบสายทำยาได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมมาก็คือค่า VIT หน่อยนึงเผื่อผู้เล่นจะเอาไปลง war จะได้ไม่ร่วงง่ายๆ ส่วนค่า INT ก็คือ mana นะครับ จะได้ไม่หมดเร็วเกินไป ในที่นี้ผู้เล่นสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะลงอันไหน ก็แนะนำอัพ skill นี้ให้เต็มนะครับ โดยที่เลเวล5เนี่ยโบนัสการฟื้นฟูเนี่ยจะบวกอยู่ที่ 50% ไม่ว่าจะเป็น red ส้มเหลือง white blue ก็จะบวก 50% หมดเลยนะครับ skill summon เราสามารถเรียก summon ต่างๆ ออกมาช่วยโจมตีได้นะฮะ skill นี้จะเต็มแค่ 5 ไม่ว่าคุณจะเล่นสายไหน สามารถมาอัพ skill นี้กันได้นะครับ โดยแต่ละเลเวลเนี่ยจะมี monster ที่เราเรียกออกมาแตกต่างกันไป ที่เลเวล1เนี่ยจะเป็นแมนดาโกล่านะครับผู้เล่นสามารถเรียกได้ 5 ตัว โจมตีระยะไกล เลเวล2จะเป็น Hydra เรียกได้ 4 ตัว โจมตีระยะไกลเหมือนกัน เลเวล3เนี่ยก็จะเป็นฟอร่าเรียกได้ 3 ตัว เวลามันโจมตีนะครับ มันก็จะมีโอกาสไล่ skill ดูดเลือดที่รุนแรงเนี่ยใส่เป้าหมายได้ เลเวล4ก็จะเป็นพาราไซผู้เล่นสามารถเรียกได้ 2 ตัว โจมตีไกลที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะ
Then baby, you don't belong. Your love was cold, heart made of stone. But I'm just fine, I'm gonna shine.
ส่วนเลเวล5ก็จะเป็นดอกนะครับ มีพลังโจมตีที่สูง และก็ HP ที่สูงกว่า summon ตัวอื่นๆ skill Sphere Mine นะครับ เมื่อมันถูกโจมตีเนี่ย มันจะทำการระเบิดตัวเองในระยะ 9x9 ช่อง ผู้เล่นสามารถเรียกได้สูงสุด 3 ตัว ที่เลเวล5 เลือดอยู่ 4,000 การใช้งานของมันนะครับ ก็จะเหมือนกับ monster ที่เราไปตีในบาบิลันเลยนะ คือต้องให้มันถูกโจมตีก่อน แล้วก็ต้องรอให้มันร่ายเวทระเบิดตัวเอง ในขณะที่มันร่ายเวทเนี่ย ถ้ามันตายก่อนก็จบเลยนะครับ ไม่มีผลอะไรเลยนะ เรียกได้ว่าเปลืองยาเปล่าๆ แต่ถ้ามันร่ายทันก่อนมันตาย ระเบิดที่ออกมามันจะรุนแรงมากเลยนะ อีกหนึ่งสายก็คือสายเคลือบ สายเนี้ยผู้เล่นส่วนมากจะใช้ใน war หรือล่าบอสบางตัวนะครับ ในการอัพก็ให้อัพแค่เลเวล3ก็พอ เวลาจะอยู่ที่ประมาณ 6 นาที จะมีทั้งเคลือบโล่ เคลือบอาวุธ เคลือบเกราะ เคลือบหมวก ในกิลด์ต่างๆ ก็ควรมีไว้ 1-2 ตัวเอาไว้เคลือบให้ลูกกิลด์หรือผู้เล่นจะเล่นผสมสายอื่นไปก็ได้ เพราะเราใช้ skill point แค่ skill ละ3เลเวลเท่านั้น ภาพรวมของอาชีพนี้นะครับจะเน้นไปทาง war ซะส่วนใหญ่เลยนะ ทั้งทำ damage ป่วน war และก็หลักๆของคลาส22 ก็คือทำยา และก็ปายาใส่ผู้เล่นท่านอื่นๆในปาร์ตี้ บางทีก็อาจจะทำให้ผู้เล่นท่านนั้นเนี่ยยืนได้นานกว่าปกติเลยนะฮะ ไม่ต้องไปพึ่งพีทด้วยซ้ำเพราะเราปายาเนี่ยแรงอยู่แล้วนะฮะ พีทก็เอาไว้ซับปกติ อีกทั้งยาต่างๆเนี่ยเราก็สามารถสร้างเองได้สำหรับวัตถุดิบในการทำยาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมและอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I've come so far. I know I'm so much better off. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me.